มาดูกันต่อที่เรื่องของกล้องนะคะ ที่หลายๆคนตอนนี้ใช้เรื่องนี้เนี่ยเป็นการพิจารณาในการเลือกซื้อมือถือที่สำคัญเรื่องหนึ่งนะคะ กล้องของเจ้า Google Pixel แล้วก็ Pixel XL เนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 12.3 ล้านพิกเซลนะคะ เป็นเลนส์ของ Sony ค่ะ มีเลนส์ที่ขนาดใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ f อยู่ที่ 2.0 ค่ะ ความแตกต่างของเจ้า iPhone 7 Plus เนี่ย ของ iPhone 7 Plus เนี่ยกล้องจะเป็น Dual Camera นะคะ ตัวหนึ่งเป็นเลนส์ wide ตัวหนึ่งจะเป็นเลนส์ tele ค่ะ เลนส์ wide เนี่ย f จะอยู่ที่ 1.8 ค่ะ ส่วนเลนส์ tele เนี่ย f จะอยู่ที่ 2.8 นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาถ่าย portrait นะคะ หรือว่ารูปพวกรูป portrait นะคะ จะรู้สึกว่า มันมี noise เยอะนิดนึง เพราะมันดันไปใช้กล้อง tele นะคะ ส่วนกล้องของเจ้า Pixel XL เนี่ย อย่างที่บอกไปว่า f อยู่ที่ 2.0 สามารถใช้ซอฟต์แวร์ในการปรับแต่งได้ โดยเฉพาะโหมดที่เรียกว่า HDR+ นะคะ เดี๋ยวอุ้มเปิดให้ดูนิดนึง ส่วนกล้องหน้าเล่าให้ฟังก่อนกล้องหน้านะคะของ iPhone 7 Plus เนี่ยจะอยู่ที่ความละเอียด 7 ล้านพิกเซลค่ะ f อยู่ที่ 2.2 นะคะ ส่วนกล้องหน้าของ Google Pixel XL เนี่ยจะอยู่ที่ f 2.4 นะคะ กล้องความละเอียด 8 ล้านพิกเซลค่ะ เดี๋ยวเปิดแอปพลิเคชันของกล้องนะคะสำหรับ เจ้า Pixel XL เนี่ยสามารถเข้าได้ง่ายๆ เป็นทางลัดเนี่ยค่ะกดที่ปุ่ม power 2 ครั้ง จะวิ่งเข้าหาแอปพลิเคชันกล้องเลยทันทีค่ะ จุดเด่นที่สำคัญที่สุดของเจ้ากล้องของ Google Pixel XL นะคะ คงไม่พ้นโหมดนี้ค่ะ HDR+ เราสามารถที่จะแตะนะคะ เพื่อที่จะเลื่อนได้ว่าจะปิดจะเปิดหรือจะปล่อยให้มัน auto อุ้มแนะนำเลยนะคะ ให้เลือกเป็น auto ไว้ค่ะ เพราะว่ามันจะถ่ายได้สวยสุดๆ ถ่ายยังไงนะคะ สมมติอุ้มต้องการจะถ่ายน้อง ตัวนี้กดปุ๊บสามารถเร่งแสงนะคะ ลดแสงได้ตามต้องการ สมมติอุ้มเร่งหน่อยนึงเพราะตอนนี้กำลังย้อนแสงอยู่นะคะอุ้มก็ทำการกดถ่ายปุ๊บ จะเห็นได้ว่าถ่ายได้เร็วมากๆค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ระหว่างที่ มันทำการ save มันจะทำการ processing นะคะ เดี๋ยวอุ้มถ่ายให้ดูอีกทีนึง ถ่ายอย่างนี้ปุ๊บ ปุ๊บถ่ายปุ๊บถ่ายเร็วมากนะคะ แล้วมันจะขึ้น processing HDR+ พอ processing เสร็จปุ๊บค่ะ ภาพที่ได้เนี่ยคุณภาพจะสวยงามขึ้นกว่าเดิมค่ะ สิ่งที่อุ้มชอบอย่างหนึ่งคือมันสามารถที่จะ auto focus ได้เร็วมากๆ ถ้าเทียบกับ iPhone จะบอกว่า iPhone แพ้เรื่องนี้เลยนะคะ อย่างเช่นอุ้มต้องการโฟกัสไปที่น้องตัวหน้า เปลี่ยนมาที่ตัวหลังนะคะ ก็จะสามารถที่จะทำได้เลยทันที นี่แบบนี้ปึ๊บ คือเร็วมากๆนะคะ ในลักษณะแบบนี้คือโฟกัสหน้าหลังได้อย่างสบายค่ะ ถ้าสมมุติยังอยากจะปรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเวลาค่ะ หรือว่าจะเปลี่ยนของสีสันนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกได้ด้านบนแบบนี้ หรือจะเข้าโหมดอื่นๆ เช่น slow motion panorama นะคะ photosphere lens blur lens blur นี่น่าสนใจค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนิดนึงนะคะ สมมุติต้องการให้น้องคนนี้ค่ะ ถ่ายน้องหน้าข้างหน้านี้ชัดนะคะ ถ่ายข้างหลังให้มันเบลอไปหมดเลยทำยังไง กดแตะกดถ่ายปุ๊บแล้วก็เลื่อนกล้องขึ้นนะคะ เลื่อนนิดนึงนะมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมา สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันจะใช้ซอฟต์แวร์ในการ process นะคะ จะคนละแบบกับใน iPhone 7 Plus ที่จะใช้กล้อง 2 กล้องนะคะ อันนี้จะเป็นการใช้ซอฟต์แวร์ แต่สวยไหม บอกเลยว่าสวยนะคะ อย่างนี้กำลังถ่ายย้อนแสงอยู่ก็คือเห็นได้ว่าด้านหลังนี่มีความเบลอพอสมควร แต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามันยังเบลอไม่พอให้เลือกไปที่ตรงนี้ค่ะ เลือกเสร็จปุ๊บสิ่งที่ทำได้คือแตะไปที่ object ที่เราต้องการจะให้มันชัดนะคะ แล้วก็เลื่อนได้เลย สมมติอุ้มอยากให้มันโอเบอร์สุดๆเลย ฟึบสิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบนี้นะคะ แล้วกด done ได้ค่ะ แต่การที่มาเลือกตอนหลังนะคะ จะเห็นได้ว่าส่วนหัวของน้องสีขาวตัวเนี้ยทำการเป็นการเบลอไปด้วยเลยในตัวนะคะ ก็อาจจะไม่ดีเท่ากับการใช้ระบบ process นะคะ จุดเด่นสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือรูปทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องนี้นะคะ จะถูกเก็บขึ้นไปบนคลาวด์ก็คือบน Google Drive แบบที่เป็น full quality นะคะ หรือว่าเป็น high quality นั่นเองค่ะ อันนี้อุ้มยกตัวอย่างนะคะ ภาพถ่ายที่อุ้มลองไปตะเวนถ่ายเล่นๆดูค่ะ ทั้งหมดเนี่ยจะถูกเก็บอยู่ใน Photo แอปพลิเคชันชื่อว่า Photo นะคะ ภาพที่อุ้มได้เนี่ย นี่ลองให้ดูนิดนึง ก็ คุณภาพดีตามที่ทุกคนทราบนั่นเองค่ะว่า HDR Plus เนี่ยมันทำให้ภาพเนี่ยมีความ นี่อย่างรูปนี้เหมือนไปถ่ายตุ๊กตาเลยเนาะจริงๆอันนี้ตัวเท่าคนนะคะ คุณภาพภาพเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนไปถ่ายวิดีโอนะคะ ก็สามารถที่จะสไลด์นิ้วไปทางซ้ายได้ค่ะ มันก็จะเข้าสู่โหมดวิดีโอค่ะ ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้ระดับ 4K เช่นเดียวกันนะคะ แต่ปัญหาของมันคือเรื่องของ Stabilize ที่เขาโปรโมทกันว่ามันมีทั้งเรื่องของ EIS Electronic นะคะ Stabilization แล้วก็ผสมกับ Gyroscope ด้วยนี่ดูเจ๋งใช่ไหมแล้วก็ภาพตัวอย่างที่ออกมาก็ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวค่ะ แต่พออุ้มไปลองถ่ายจริงๆ ให้ดูนิดนึง เวลาถ่ายตรงๆนะคะ ก็จะเหมือนแบบโดรนเลยเนาะคือสวยงามค่ะ แต่เมื่อมีการหันซ้ายหรือหันขวาอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพมันจะยังกระตุกอยู่นะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับ ระบบ OIS ใน iPhone 7 Plus วิดีโอยังสามารถทำออกมาได้ดีกว่านะคะ อันนี้แบบชัดเจนมาก นะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับเรื่องของ วิดีโอนะคะ แล้วก็โหมด EIS ค่ะ โดยรวมภาพถ่ายอยู่ในจุดที่ถือว่าสวยงามดีค่ะ อย่างเช่นอันนี้อุ้มลองทำหลังเบลอร์ ดูนะคะ ก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะ คุณภาพแสงสีนะคะ เมื่อเอามาใส่ในคอมพิวเตอร์ ก็ถือว่ามีจุดเด่นจุดด้อยคนละแบบกับใน iPhone 7 Plus นะคะ เดี๋ยว อุ้มขอเอาให้ดูในบทความดีกว่านะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูคร่าวๆนิดนึงก่อนก็ได้ ถ้าดูในนี้นะคะ จะบอกว่าภาพของเจ้า Pixel XL เนี่ยสวยกว่าอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าจอมันสวยกว่านะคะ แต่ว่าภาพของ iPhone 7 Plus เนี่ยจะได้เรื่องของ บางทีภาพของ Pixel เนี่ยค่อนข้างจะสาดแสงเยอะไป นิดหนึ่งนะคะ นี่ ประมาณนี้ ค่ะ ก็ได้จุดเด่นจุดด้อยคนละแบบค่ะ เดี๋ยวรอติดตามเรื่องของกล้องแล้วก็รูปภาพต่อนะคะใน บทความค่ะ